สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าจะมาบอกวิธีทำไอ้หยังก็ แก๋งผักเฮือด ต๋อนนี้มันหน้าผักเฮือดเนาะ เกือบจะหมดแล้วเต๊อะ ผักเฮือดบ้านเฮาแก๋งใส่ดูกหมู เนี่ย จะมีดูกหมูเนาะ แล้วก็มีพริก มีหอม หอมเตียม กะปิ หอมแดง พริกแห้งเนาะ พริกแห้งนี่ใผจะใจ๊เม็ดก็ได้ แล้วก็จะใจ๊พริกป่นก็ได้เนาะ อันนี้ตี้ป้าต๋ำแล้วนะ เอาพริกแห้ง หอมเตียม กะปิ เกลือแหมหน้อย ต๋ำ ต๋ำมารวมกั๋นเนาะ แล้วเฮาไปตั้งหม้อน้ำมัน แล้วก็เอาหอม นี่หอมเตียมตี้เฮาเกียมไว้ตะกี้เนี่ย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เอามาเจียวหื้อมันเหลืองสักกำ ก็เอาพริกตี้เฮาต๋ำไว้นั่นนะ เอามาคั่วเนาะ เนี่ย พริกเนี่ย ตี้มันมีหอมเตียม หอมแดง กะปินะ เอาต๋ำตวยกั๋นหื้อมันละเอียดเนาะ ต๋ำจ๋นละเอียดแล้วเฮาก็เอามาคั่วหื้อมันหอม เอามาผัด ผัดไปเรื่อยๆ หื้อมันหอมกลิ่นพริก หอมดีแล้วก็เอาไปใส่หม้อแก๋ง หม้อนะเฮาจะตั้งน้ำไว้ก่อนเนาะ หม้อแก๋งนั่นนะ ตั้งน้ำต้มดูกมันเนาะ ต้มดูกหมู บางคนเปิ้นก็มักจิ๊นควาย จิ๊นไก่ มันใส่ได้หมดเนาะ แก๋งผักเฮือดนี่นะ คนมักไก่เปิ้นก็ใส่ไก่ คนมักหมูเปิ้นก็ใส่หมูเนาะ ดูกหมู สามจั๊นก็ได้ เฮาต้มน้ำแล้วก็เดี๋ยวเฮาคั่วพริกนี่ไปใส่ในน้ำหั้น มันจะหอมเนี่ย เฮาต้มดูกแล้วเนาะ น้ำเดือด เอาพริกเข้าใส่ลงไปตี้เฮาคั่วตะกี้นะ พริกนั่นนะ ใส่ คนหื้อมันเข้ากั๋น หื้อมันละลาย หื้อมันนี้ แล้วก็เอา น้ำมันเดือดสักกำก็เอาผักเฮือดเข้าใส่ ผักเฮือดนะ เฮาก็เด็ดเด็ดเด็ดยอดมันเหีย นะ อันนี้คือพริกตี้ป้าคั่วมาตะกี้เนี่ย เอาน้ำในหม้อแก๋งมาแตวแตวหื้อมันแหลว แล้วก็เดี๋ยวก็เอาเทใส่ในหม้อ เนี่ย มันจะหอม ถ้าเฮาบ่คั่วมันบ่หอม แต่บางคนเปิ้นก็บ่ชอบเนาะ เปิ้นก็ต๋ำๆ เปิ้นก็ลวดใส่เลย แต่นี่เฮาคั่วแหมหน่อยมันหอมเนาะ หอมกลิ่นพริกหอม คั่วแล้วใส่น้ำ เอาน้ำใส่ล้างหม้อตี้เฮาคั่วพริกนั้นลงไปหื้อมันหมดเนาะ เดี๋ยวสักกำถ้าน้ำมันเดือดแหม เฮาก็เอาผักเฮือดตี้เฮาเกียมไว้น่ะ เดี๋ยวปิดฝาไว้สักกำก็ได้ รอหื้อน้ำเดือดก่อน ถ้าบ่เดือดน่ะ ผักเฮือดมันจะเซ่าเนาะ เฮาปิดฝาไว้สักกำ พอน้ำมันเดือดละ ผักเฮือดตี้เฮาเตรียมตะกี้ เตรียมไว้นั่นนะ อันนี้เครื่องปรุงมันเนาะ ใส่ต๋ามมันนะ ชอบอันใดก็ใส่อันนั้น ชูรส น้ำตาล แป้งไอ รสดีหยัง อันนี้ผักเฮือดตี้เฮาเกียมไว้เนาะ เฮาล้างน้ำสะอาดละ มันก็จะมีบะเขือส้ม หรือว่าบะเขือเทศเนี่ย ซอยใส่มะลูน คนตี้เปิ้นมักส้มนะ อันนี้ผักเฮือด เอาใส่แล้วก็คนๆ หื้อมันยม แล้วก็ปิดฝาละไว้ฮะ เอามันจ๋นเปื่อยก่อน แล้วเถิงก้อยมาใส่อันบะเขือส้มทีหลังเนาะ ไอ้บางคนมีผักฮ้วนน่ะ เปิ้นเอาอ่อยตวยเน่อ ผักฮ้วนเนี่ยนะ ตี้มีรสขมนะ เอาผักฮ้วนอ่อยตวยเหียหน้อย ลำเน่อ ใก้สุกแล้วนะ มันจะส้มๆ ขมๆ เนาะ ขมเหียหน้อย แต่เปิ้นเอาอ่อยตวย แก๋งผักฮ้วน สูนผักเฮือด อันนี้ก็เดี๋ยวเฮาก็ปิดฝาละไว้ก่อน ป่อยมันเดือดนะ เดี๋ยวนี้มันเดือดยม มันใก้สุกละ เนี่ย เริ่มยม เริ่มเปื่อยละ เอามือบีบๆ มันเหียกำ มันเปื่อยแล้วก็เดี๋ยวก็เอาบะเขือส้มใส่ บะเขือส้มนี่สุดท้ายเปิ้นเนี่ย เฮาใส่แล้วก็จิมก่อย มันจ๋างหยังพ่อง จ๋างอันใดก็ใส่ลงไป จ๋างกะปิฮ้าหยังก็ใส่ไป ใผมักฮ้าก็ใส่ฮ้า ใผบ่มักก็บ่ต้องใส่เน่อ คนไปเรื่อยๆ หื้อมันยมสักกำ บะเขือส้มเปื่อยสักกำ ยมสักกำ เฮาก็เอาละ แล้วก็มีหอมป้อม ผักหอมป้อม ต้นหอมนั่นนะ หรือว่าต้นหอมผักชีอะเนาะ นะ ซอยๆ ไว้ ก็เดี๋ยวก็ตักแล้ว เวลาเฮาจะกิ๋น เฮาก็เอาโรยหน้ามัน เนี่ย เป๋นงั้น เนี่ย อันนี้มันสุกละ ใก้สุกละ เริ่มเปื่อยนวลเน่อ ผักเฮือดบ้านเฮานะ นวลนุกๆ อะ มันลำเนาะ ของเมืองเมืองเฮาตะ นะ แก๋งผักเฮือด ตักใส่ถ้วย ใส่หอมป้อม โรยหน้าค่ะ ใผชอบใจ๋ก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อป้าตวยเน่อเจ้า